Whole world is falling down, I'm falling down, falling down. My whole world is falling down.
เพลงของเบรนดาลีนักร้องหญิงตัวเล็กเสียงสถานแห่งยุค 60 แม่แดงฉันทนากิติยพันธ์เคยร้องมาตั้งแต่สาวๆ 17-18 นะคะ เพราะว่าโทนเสียงคล้ายกัน ตอนนี้วัย 78 แล้วค่ะนำมาซ้อมร้องอีกครั้งเพื่อขึ้นคอนเสิร์ตโก๋หลังวังนะคะ เป็นงานใหญ่ในรอบ 3 ปี แต่ว่ากว่าจะมาถึงศาลาเฉลิมกรุงแม่บ่นอูบเลยค่ะ เพราะว่าหลงทางถนนก็เปลี่ยนเป็นวันเวย์แล้วด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ถึงที่ปุ๊บก็โอบกอดกับศิลปินแห่งชาตินะคะอาจารย์วิรัตอยู่ถาวรผู้ควบคุมวงเฉลิมราชด้วยความคิดถึงค่ะ การซ้อมก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ แม่แดงฉันทนาใช้ตัวช่วยค่ะ คือให้ดนตรีลดคีย์แล้วก็จดเนื้อร้องตัวใหญ่ๆนะคะ กันลืม เบื้องหลังรอยยิ้มจริงๆ ช่วงนี้แม่แดงทั้งเจ็บทั้งป่วยค่ะเพิ่งโดนแมวกัดมาที่แขน แล้วก็ตรวจเจอเชื้อวัณโรคต่อ หมอผ่าออกเรียบร้อยแล้วอีกอย่างคุณผู้ชมอาจจะสังเกตได้นะคะว่าคือเวลาที่แม่จับไมค์เนี่ยมือสั่นค่ะ เพราะว่าเป็นพาร์กินสัน ต้องพบแพทย์ทุก 3 เดือน รักษาด้วยการกินยาและออกกำลังกายทุกวัน แต่ว่าพอออกนอกบ้านไปออกกำลังกายค่ะ เพิ่งจะทำให้ลื่นล้มขณะฝนตกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ขอตายคนเดียวดีกว่า
ก็มีคำพูดอ่อนไหวว่าขอตายคนเดียวนะคะ มาจากการอยากดูแลตัวเองได้ และไม่อยากเป็นภาระคนอื่น ต้องหกล้มจึงไม่กล้าบอกใครเท่าไหร่ค่ะ แม้ร่างกายไม่พร้อม แต่ว่าก็มาซ้อมร้องเพลง เพราะรู้ว่ามีแฟนๆที่รอคอยอยู่ค่ะ
หมอบอกว่า เป็นวัณโรคบอกโอ้ เป็นวัณโรคอะไรมาขึ้นที่ข้อศอกเขาบอกมันขึ้นได้ทุกที่ครับอยากเป็นผู้สูงวัยที่ยังแข็งแรงอยู่ แต่ใจอ่ะใจมันแข็งแรงอยู่แล้ว ร่างกายมันทรุดโทรมอ่ะ แต่ก็สู้อ่ะใจสู้เรื่องแฟนๆรอฟังเพลงเนี่ยแม่เป็นห่วง ถึงได้มาเนี่ยทั้งที่วันเนี้ย ไม่พร้อมเลยนะ เคล็ดขัดยอกไปทั้งตัวเลยแต่ก็ต้องมาค่ะ
I don't wanna be the tiger, the side of the black love. I don't wanna be the lions, the lion saying you love and love. I just wanna be
พูดถึงยุคโก๋หลังวังก็ต้องมีเอลวิสเมืองไทยนะคะ ตีจิรศักดิ์ปิ่นสุวรรณค่ะ ขึ้นคอนเสิร์ตนี้ประจำข้อเข่ายังดีนะคะ ยืนยันว่าเสียงกรอบแกร่ตอนที่เต้นเข่าไม่ได้เสื่อม แต่ว่าเป็นแบบนี้มาตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว แฟนเพลงไม่ต้องห่วง ส่วนเสียงร้องยังทรงพลังค่ะ หากในฐานะโกรุ่นใหญ่ที่ปีหน้าจะอายุ 80 บอกเลยว่าคนยุคโก๋หลังวังจริงๆ เหลือน้อยลงทุกที แต่ว่ายังดีที่มีคนมาสานต่อนะคะ เพราะว่างานนี้จะได้ฟังเสียงจากโกกี่รุ่นใหม่ค่ะ เป็นผู้เข้าประกวดจากโครงการประกวดร้องเพลงสากลยุคโก๋หลังวัง ปี 2566 ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ
ที่ในวงการเขายอมรับกันอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ ยอมรับว่าเป็นเอลวิสของเมืองไทยอยู่นะคะก็ ตอนนี้อีก4ท่านน่ะเรียบร้อยไปอยู่กับพระอาจารย์เอลวิสแล้ว เหลือนี่ยังทนอยู่ นะ ก็รู้สึกว่าว้าเหวนิดๆครับบางทีมันวันนี้ก็พอดีรุ่นใหม่ก็มีนะคะรุ่นใหม่รุ่นหลานรุ่นน้องรุ่นหลานมาก็เริ่มมีมาเรื่อยๆ ครับ มันก็ยังมีหมายว่าเป็นแรงใจมาว่าก็ในทางที่เราชอบอยู่ก็มามีสืบสานตำนานของเอลวิสอยู่
ยังมีผุษดีเอื้อเฟื้อ The Hot Pepper Chorus นะคะ เมทินีอ่วมเจริญ น้อยเบรนดาลี กลภาคสุวรรณเจ้าของฉายาคลิปริชาร์ดเมืองไทย และแชมป์จากเวทีศาลาเฉลิมกรุงค่ะ มาพร้อมหน้าในคอนเสิร์ตโก๋หลังวัง จัดขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน ที่ศาลาเฉลิมกรุงค่ะ